สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้ไสยิงสุขครูสุขคนครับ วันนี้บ่าวไก่คงวกผ้าเลาะ มากับบ่าวทีมครับ บ่าวทีม หยุดงานมา วันหยุดของเพิ่นครับมายกสะดุ้งหาปลาครับพี่น้องผม ไม้ครับนี่ สะดุ้งบ่าวไก่ก็เอาลงน้ำแล้วครับเรียบร้อย ก็สิยกไปพูนพุ่นครับบ่าวไก่เอาด่างไปกัดไว้พุ่น บ่าวทีมกำลัง ล้างสะดุ้งอยู่ครับซักสะดุ้ง จึงถาติดตามมึงครับว่ามือนี้สิมานปลาบ่สิมีปลาเขาสะดุ้งอยู่บ่กะสินี่ครับตำแหน่ง กะสิโยกไปสิละครับลัดกันสองคนซุ่มสะดุ้งครับพี่น้องซุ่มลัดลัดลัดกันเรื่อย มาถ่ารุ่นกับบ่าวไก่บ่าวทีมมึงครับว่าสิมี ปลาถึงสะดุ้งบ่มื้อนี้ถ่าติดตามมึงน้ำครับผม ไปครับสิลองเบิ่งบัดนี่ มีบ่มีบ่าวทีมเอาสะดุ้งลงแล้วเรียบร้อยครับ มาถ่ารุ่นเบิ่งน้ำบ่าวไก่กับบ่าวทีมครับว่าสิมีปลาถึงสะดุ้งบ่ก็สิ ยุ่งไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องผมถ่าติดตามมึงครับ มาลุ้นน้ำบ่าวไก่ครับ ว่าสิมีบ่ กึบสะดุ้งแรกก็ไม่เจออะไร เบิ่งสะดุ้งแรกตื่นๆน้ำบ่าวทีมครับพี่น้องผม มีพอสองตัวบ่สะดุ้งแรกเพิ่น นั่น บาทแรกก็สองตัวอีหลี <laughs> บาทแรกได้สองตัวครับบ่าวทีม อ้าวมันๆครับปลาขาวหน่อยถ้าติดตามรับชมกันครับ รุ่นเบื้องหลังไงน้ำบ่าวไก่ครับพี่น้องผมสามหอนทางลึก มิดจีดี เงว่ามีกับว่าแม่นพี่น้องได้ตัวหนึงครับ นี่ครับพี่น้องยกแก่ทางนี้ ได้หนึ่งตัวเอามันไว้ก่อนละ เอามันไว้ก่อนหนึ่งตัว เฮ้ยเฮ้ยว่าซิโซ่เนี่ยรุ่นนี้ซ้ำ <laughs> เดี๋ยวหลีก โอ้ยโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องไปยังครับไปยังไปยัง ไปยังครับ กระสุนครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับสูตรตัวตัวตัวหนึ่งตัว มันมาแล้วคุณว่าบ่ เอ้ย ใส่งามๆครับปลาตัวนี้พูดละ หืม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 ของบ่าวไก่กับสองครับพี่น้องผม นี่ครับนี่ เอ้าตัวหนึ่งรุดล่ะ ปลากระสูด ลมๆผลสีเลียนบ่ ตัวนี้ใส่น้อยครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอ้บาดนี่สะดุ้งเพิ่นพี่น้องผมเป็นขาวๆอยู่พุ่น บาด สามสี่ตัวมีแต่ปลาขาวตัวงาม พูดกิ่งลงมาล่ะของเพิ่น เอามาลุ้นของเขาของบ่อไก่ครับ เป็นอะไรสิมีบ่สะดุ้งห่าง มีพ่อตัวบ่ บ่มี จับเหล็ก หืม ปืดปืดปืดพี่น้องพี่น้องปลายังยกขึ้นสูงสิเต้นสิเต้น
เอ้ยกระสุนยักษ์ครับ
อุ้ย คุณคุณพี่น้องผมคุณ กระสูดปลาขาวหน่อยก็ได้ปลาที่โถ สั้นเอาสั้นเอา โอ้ยเป็นขาวๆอยู่พี่น้องผม สะดุ้งเบาทีม ฮึบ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 มึงของเบาทีมครับ
ขาดบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปาดพี่น้องพุ่นละปลาเพิ่นพุ่นละปาด เป็นขาวๆอยู่บาดนี่ อีด ตักตัก
ได้ใส่แนวตาก
อืม อุ้ยจันซ่อนแท้ หางรุ่นของเบาไก่ครับ มีพ่อโตบ่ พ่อโตบ่บ่มีจักโตพี่น้องผม รุ่นครับรุ่นรุ่นของเพิ่นสะดุ้งมานพุ่นโอ้ยเต้นเต้นเต้นเบาทีมเต้น ป้าดเบาทีม โอ้ยพี่น้องผมพุ่นล่ะเป็นขาวๆอยู่สะดุ้งเพิ่นบาดนี่ บุ๋ย
ตักครับ
เรียบร้อยหนึ่งตักผ่านไป
สองตักแล้ว
สองตักแล้ววะ
สองตักแล้ว
นะถ้ารุ่นมึงตัวนี้เบิ้งมีบ่ ของบ่าวไก่โอ้ <laughs> ของบ่าวไก่สะดุ้งข้างครับจ้ากระไดรุ่นปลากระสูดครับ สะดุ้งห่างพี่น้องผม ถือกระถือตัวใหญ่ ตัวงามๆครับพูล่ะ โอ้โอ้แนวนี้ต้องแบบนี้ต้องใส่ของจัก กิ๊บ ตัวหน่อยตัวนี้ซื้อบ่ได้อยู่นี่ บ่ได้ดอกคือ กระสูบใส่งามๆครับเอาใส่แนวตักเอาไว้พี่น้องเบิ่งผัดดูดมือซ้ำบ่บิดจับเอาดอกหักไม่มินก็บ่ทอมือถึงบ่ สวยๆครับ เดี๋ยวเอาปลาใส่ ยุบยับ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 สองตัวสามตัวปลาที่ตัว ขาอากลาก สวยงามสวยงามครับ หึคือตำตึกตึก ฮะฮะ อ่านปลาสูดน้อย
สุดน้อย
สามตัวครับงามๆของเพิ่น ตำตึกตึก มีรถมีรถมีรถบ่าวที่มีรถมีรถ
อืมตัวกระสุน
มีรถ โอ้ปลากระสูดก็ได้พูดละพี่น้องผม
กระสุนยักษ์ครับ
เอือด สวยงามครับสวยงามปลาเพิ่น นาน ย่างยุกไปเรื่อยๆครับซุ่มสะดุ้งย่ำแรง พอได้อยากได้กินพี่น้องผม ย่ำแรงถือซ้ำนี่ก็เอาเลี้ยวเนาะพี่น้อง <laughs> ลุ้นกันนี้ครับ ตัวหนึ่ง ลุ้นครับ หืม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  มีเต้นมีเต้นเบาทีมเบาทีม <laughs> พี่น้องผม ปืดของเบาทีมแม่ โอ้รุ่นทั้งเบาทีมเด้อพี่น้องผมทั้งเบาไก่บ่มีหรอกครับสะดุ้งห่าง พุ่นถ้ารุ่นน้ำเพิ่นเอา โอ้บาทละตัก หาพอได้เฮ็ดผสมปลาหน่อยอยู่บ่จักพี่น้องผม อุ้ยอุ้ยมันตำแห้งแถวเบาทีม รุ่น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 นั่นนั่นโดดโดดครับโดดโดด <laughs> ตำสะดุ้งจนยวบเลยเว้ย เออ โอ้เต้นออกดังตองซะหน่อยดังตองแห่งตื่นนั่นนั่นเนี่ยมันเมื่อยซะก่อนนั่นนั่นว่าน่ะตัว เดี๋ยวมันเมื่อยซะก่อน เออ ปลาสูตรครับของเพิ่น มันมันครับ อื้ออื้ออื้อสู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว ปลาสูตรมาแล้วครับ ปลาสูตรมาแล้วครับปลาสูตรมาแล้ว อืมอืม เป็นยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> สัวสิมาสน หนึ่งแต้มครับ ปลากระสูบ จะไปไหนจ๊ะจะไปไหนรอด จะไปใส่มอง รุ่นสะดุ้งหมันเพิ่นครับ ของโอ้ยมันของโอ้ยขนาดของนี่นี่ ป้าดงเด้งดงเด้งเลย ปื้อพี่น้องผมบูละ โอ้ติโถ อ้าโถ เบาทีมมาธรรมดาพี่น้องผมมันคักว่าท่าน เป็นขาวๆเลยครับ เอาละครับเอาละครับ ปลาสูตรเข้ามาแล้ว นี่ หลังจากที่ไม่ได้ถือมาโดน ในที่สุดเจ้าสูตรก็เข้ามา ใส่งามๆครับปลากระสูตรก็ได้ตอนส่วน ตัวสวยๆครับ หลุนกับเบาไก่เบาทิมไปเรื่อยๆครับ ยกบาดหมานบาดบออุ้ยอุ้ยบาดนี่ บาดนี่บาดนี่ โอ้ยบาดนี่คักกับพี่น้องผมปุ่นละ ปุ่น เออสะดุ้งเพิ่นบาดถือบาดบอแล้วแต่จังหวะเพิ่นสิบินโอ้ยสิบินเนาะบ่าแล้วแต่จังหวะเพิ่นสิลอยเข้ามาครับพี่น้องผมโอ้บินมาว่านกเขาหากินเลย บ่อนใส่สะดุ้งพอดีถือบ่เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุ้งดังแกะรถมุมงานบ่เนาะ นั่นเสียดีดีพี่น้องเพิ่นมาบ่อนใส่สะดุ้งพอดีครับ เสีย จะไปไหนรอด จะไปยอสะดุ้ง ปลากระสูบตัวงามเลยครับพวกเรา ตอนซ่อนครับ ฮึบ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 คือจังต่ำแห้งๆดูเอาที่มันต่ำแห้งๆ
ไอ้นี่ปะโอ้ยเกือบมันบ่ได้
โอ้ เสียล่ะ จังต่ำแห้งๆเสียเบาที่อีกถึงสูตรครับ
หนึ่งสุดครับ
หนึ่งสูตรครับ โอ้เต้นออกจากดังตองตื่น
เตะปลาหน่อยออก
เต้น นี่ สิพอได้กินกันอยู่ประจักพี่น้องผมยกไปยกมา ฮึบฮึบฮึบมีการโดดออก เหลือยักตัว เหลือหลายตัวอยู่ครับพูละ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
เหลือยังเหลือเยอะ มิดจีดี ไปเรื่อยๆหลุนน้ำเบาทีมครับผู้พนยกหมัน หืม หมันดีๆพูดล่ะป้า <laughs> ตีตัวพี่รองผม
มันเสียบอยู่
เอิด หมันจริง
มันจริง
ๆดุงเดงดุงเดงเลย รุ่นปลากระสูดเบาไก่ครับสีมีบ่ จะมีจักสูตรบ่ โดดออกเบิด มีจักสูตร ซุ่มสะดุ้งพี่น้องผมซุ่มแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆครับ ย่างยกไปน้ำโดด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 ป้าที่ตัวพี่รองผม ปืดเบาทีมยกมาได้ถึงบันนั้นครับ ตอนซ่อนแทะ ปึ๊บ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  เต้นหน่อยๆแต่ว่าก็ยังหมานอยู่คือเก่าครับพูล่ะ
ยังหมานอยู่
ยังหมานอยู่ครับรุ่นรุ่นครับรุ่นรุ่น ฮึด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 บานแห้งคักบานนี่
อุ้ย
ฮึ
ไงกับเขา
แห้งคัก พูน โอ้เบาที่มันว่าธรรมดาครับ คือหมานธรรมาครับความหมานครับหยุดงานมาเอาปลาโดยตรงเพิ่นนี่ว่าธรรมดา มาลงกับเพิ่น ปลาสะดุ้ง ห่างๆเหมือนกันนะสิมีจักเฮ้ยพี่น้องพี่น้องตำแล้วครับตำแล้วตำแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ตำแล้วครับตำแล้ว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 เออ้
อุ
เออตำแล้วอันว่าละตัว
ย
มันต้องมีมามันต้องมีมาพี่น้องผม ต้องมีมาต้องมีสักวันที่ประสูติจะเสร็จเรา กระสูตรครับพี่น้องผม ใส่งามๆครับ นี่ตัวงามพวกเรา ตัวผมใหญ่เต็มมือเต็มมือเลยครับ เนี่ย รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาโดดคักแต่เบาทีมอุ้ยเกือบออก เอาเหลือประสูตรตัวเดียว
เดี๋ยวไปสู่ตัวเดียว
ปลาหลายๆ อุ้ยอุ้ยเบาทีมเบาทีมเบาทีมเอาให้ได้ยกขึ้นยกขึ้นเบาทีมยกขึ้น อุ้ยพี่น้องดูย
กระตุกยัก
กระสูดบุกใหญ่นึงครับโดดแคบเป็นออกเสียรุ่งเพิ่นเอ้ย เกือบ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 
เนี่ยตาเขาดี
อันนี้ทักเอาเนี่ยทักเอาเกือบออกครับ สูตรตัวบักใหญ่งามๆเลยครับพี่น้องผม เฮ้ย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 ไม่ยังปาดปาด ปืดปืดไม่ยังบาดนี่ ปาดปลาเข็งยักษ์ปลาเข็งยักษ์ ปลาเข็งใหญ่บ่ทีมพุ่นล่ะ ปืด ปลาเข็งไซโลเนาะบ่นี่ปาดมาจากไหนนี่พุ่นล่ะพี่น้องผม ปลาเข็งใหญ่ครับมันปลาเข็งเลี้ยงบาดนี่ปาดอีโถ ฮึบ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 มีโดดมีโดดพุ่นล่ะ ลุงเด้งลุงเด้งอยู่สะดุ้งพุ่นล่ะพี่น้องผม เป็นขาวขาวอยู่บาดนี่ อยู่บ่เนาะ ปืดพี่น้องผมพุ่นล่ะน้ำเพิ่นพุ่น ปาด เนี่ยมาไกลยุกรัดก่อนครับปลาตัวมันบ่อนขึ้นใหญ่เติบพี่น้องผม จักสิเป็นปลาหยังเท่านั้นล่ะ เอ๊ะมาไกลเดี๋ยวปลากระสุนหน่อยตัวนึง ครับ บ่อนใส่สะดุ้งเพิ่นว่างันพี่น้องเอาสะดุ้งงุ่มแล้วมันตื่น บ่อนใส่ ยกอีกก่อนครับพี่น้องยกรัดกันบาดนี่ ยกรัดกันบาดโอ้ของบาวทีมคือเต้นคักเถอะวะ ของบาวทีมคือเต้นคักเถอะ ปืดพี่น้องผมของบาวทีมพุ่นล่ะ
บาดไม่หยุด
บาวไก่บ่ถึงจักตัว บาวทีมบาดละ อีนี่เลย ของเพิ่นตักอยู่พุ่นพี่น้อง ปาดปาดพี่น้อง ปาดเต้นอยู่สะดุ้งเพิ่น เป็นก็ขาวอยู่พุ่น ของบาวไก่สมมิตรดีจ้ะพี่น้อง <laughs> สะดุ้งห่างเอาใจเนี่ย สะดุ้งห่างต้องทำใจสั้นหน่อยฮึด นานเต้นแล้วก็รอดหนี้ โธ่ ชีวิตของเกิบกันตถาวร บุกต่อไป ฮึบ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  ฮึบเต้นอยู่ครับพูดเฮ้ยปลาเค็งยักษ์อีกบ่ปลากายักษ์บาทนี่ อาดปลากายักษ์ อุ้ยอุ้ยต่ำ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 ยังบ่ทิมโดดโดดโดด
สู้ครับ
นั่น อุ้ย ต่ำสะดุ้งของเพิ่นบักแห้งนึงครับพี่น้องผม สะดุ้งหมานเพิ่นอีกครับรุ่นสะดุ้งหมานเพิ่นอีก โอ้ย ว่ามันร้อนเฮ็ดจังไดมาทิม โอ้ยร้อนบาดเดียวเต้นลงโลดหากินเลย
ยกสะดุ้งขึ้นน้ำบ่ท่าน
โอ้ยเกือบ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  ขึ้น พัสดุไปใส่เบิดพัสดุตื่นแต่ใส่หม้องมื้อนั้นบ่ ฮะปากกาครับตัวนึง สะดุ้งใหญ่โดนปากกา ปลาหมอตากลับ เวิม เน่นจำ อุ้ยหุ่นหุ่นหุ่น ทำดังอยู่หุ่นหุ่น ไม่ตักคือเก่า อุดอุดอุดพี่น้องผมมีหยังบาดนี่มีหยังบาดนี่ปืดปืดเบาทิมมีหยังบาดนี่ขาด โอ้ยขาดอีหลี จ้างปางเลยโอ้ยถือปลาดูกับบ่ได้ปลาดูหรือปลาหยังนี่ขาดอีหลีครับพี่น้องผมพูดล่ะ
บ่เห็นฮอดโต
บ่เห็นหอดโตครับขาดเลยพูดล่ะ โอ้ยดึงสะดุ้งยืดยืดไปเลยเบาทิมเอ้ย
อุ้ยบ่ได้บ่ได้
ฮะ เอาแม่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่ โอ้ย
อิหยังวะ
ขาดอีกบ่
บ่ได้หาแต่ว่ามัน
โอ้ยสีกสะดุ้งเบาไก่ขาดเลยครับพี่น้องผมขาดแบบบ่เห็นตัว โอ้ดึงอยู่ยืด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 อยู่ว่าสิ ในรุ่นน่ะเด้วังหันนี่
มีอยู่ในนี้อยู่
โอ้ยเสียดายดิหากินเลยเฮ็ดสะดุ้งกันขาดแล้วก็ มาหลอกให้เสียวแล้วก็เลี้ยวกลับ เฮ็ดสะดุ้งกันขาดซ้ำ เก่งแท้ เอ็นเบอร์หน่อยๆพ่อยๆมันโดดสนุกดึงที่หยุดหยุดบาทสองสามบาทขาดเสย โถ น่าสงสาร ชีวิตของเกือบกันตถาวร เฮ็ดสะดุ้งกันขาดแล้วก็ไปเลย ว่ามีว่ามีโดดให้เห็นเลย หากินได้จังสี่ก็มีเอา
โอ้ยหันหมดสะดุ้งเลยดิ
มันไปขี้สะดุ้งเจ้าทั้งลุมบ่
อืม
ไปละมั้ง ไปละมั้ง ทำการไล่ เต็ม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  เต็มเต็ม อาดพี่น้องผมอีหลีเต็มเต็มครับพูละ คุณ น้ำเพลินครับ นี่นั่งตักเอาอีหลีอีหลอ ใช่ล่ะ ป้าดเต็มเต็ม หลังจากที่ ยกสะดุ้งมาโดนเติบครับพี่น้องผม เบาไก่กับบริไทยทำให้พี่น้องผมเบิง ตลอดนะครับเพราะว่ามันห่อนพี่น้องโทรศัพท์มัน มันเพิ่นห่อนเกินอันอิหยังก็ความห่อนเกินเพิ่นว่าเพิ่นก็ตัดไปเบาไก่ก็เลยบ่ได้ไทยทำให้พ่อแม่เอื้อไอ้ไส้ยิ่งสุขุสุคนได้เบิ่งนะครับนี่ครับมาว่าสรุปรายได้กับเบาไก่ครับพี่น้องผม นี่ครับรายได้ เนี่ยเบาไก่ที่ เอาออกให้พี่น้องผมมึง นี่ปลาเบาทีม มีแต่ตัวงามครับพูละเอเล่เลยพี่น้องผม เป็นตัวอ่อนซ่อนครับ ครับผมนี่เราไล่ได้สะดุ้งห้างครับ พูดละ ปลาสะดูหน่อยตัวนึงครับ แต่นอกนั้นขาดสะดุ้งสะดุ้งก็ขาดพี่น้องผมสะดุ้งขาดจักเท่าใด สะดุ้งเพิ่นก็เปื่อยคือขี้ดังนี่ ขาดทีมเบิดอโลดพูดละ ปลาสูตรก็มีใส่งามๆครับมีตัวอ้วนตุ๊บเลย สวยงามครับแต่ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ปลาตะเพียนหนึ่งตัว ลงมาจังใดบุนี่ <laughs> ปลาตะเพียนทองครับ บุย ตะเพียนขาวกับโบบาเนาะพี่น้องผมนี่ปลาสะดุ้งทีของ เบาทีมครับ หลายๆอยู่ครับปลาสะดุ้งทีเพิ่นก็เลย ตอนซ่อนครับพูดละ โอ้ย อีเล่เลยพูดละ สะดุ้งทีกระไรครับ มือนี่มันๆเลยครับมาครับเบาทีมเบาทีมหยุดงานมาพามาหาอยากหากินครับพี่น้องผม พูดละ เป็นตอนซ่อนครับพี่น้องเฮ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด คำละครับพี่น้องสิพากันออกเมื่อระบาดนี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้บอกไก่กับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอ๋ยไส้ยิ่งสุขกูสุขคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่กับเบาทีมครับเบาทีมกำลังเก็บสะดุ้งอยู่ทางพุ่นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม